สื่อการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง เนื้อหาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1 โดยนางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 13 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ต่อจากเมื่อวาน คุณครูต่อเลยนะ หนูจะได้มีเวลาทำงานเนาะ เมื่อวานเราเรียน 0 ถึง 5 ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน 6 ถึง 10 นะคะ จำนวน 6 ถึง 10 ไหนลองชูมือขึ้นมา 6 นิ้วสิ มือข้างหนึ่งมีจำนวนเท่าใด มีกี่นิ้ว มี 5 นิ้วนะคะ นับเพิ่มอีก 1 เป็น 6 นับเพิ่มอีก 1 เป็น 7 อีก 1 เป็น 8 อีก 1 เป็น 9 อีก 1 เป็น 10 มือของคนเรามี 2 ข้าง ข้างละ 5 นิ้วรวมกันเป็น 10 นิ้วนั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูเลยนะคะ เขาบอกว่าการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือจำนวน 6 ถึง 7 นะเรามาดู อุ๊ย ตัวอะไรเอ่ยนอนอยู่บนน้ำแข็ง ตัวแมวน้ำนะคะ เขาบอกว่ามีแมวน้ำอยู่ 6 ตัว มีแมวน้ำ 6 ตัว 6 เลขอาราบิก 6 เลขไทย และตัวหนังสือคำว่า 6 หอโอกอ 6 นะคะ โอกอ 6 ต่อไป ก็จะมีตัวนี้นะคะ อย่าลืมใช้นิ้วเขียนตาม บางคนเขียนเลข 6 โดยการม้วนหัวแล้วขึ้นไปแบบนี้ผิดนะคะ เลข 6 ที่ถูกต้องหนูต้องลากจากด้านบน ลากจากหางมาหัว 1 2 แบบนี้นะคะ เลข 6 ไทยม้วนจากด้านใน หัวก่อน 1 2 และ 3 โอเค อันนี้หนูทำเองเนาะ หน้าต่อไป มีนกอะไรเอ่ยอยู่บนน้ำแข็งเหมือนกัน นกเพนกวินนะคะ เขาบอกว่ามีเพนกวิน 7 ตัว 7 อาราบิก 7 ไทย และคำว่า 7 นะคะ จอเอดอ 7 เอ ไม้ไต่คูเอเนาะ โอเค ต่อไป ด้านล่างนะคะ ให้หนูฝึกเขียนเองนะคะ อย่าลืมใช้นิ้วลากด้วยนะ ต่อไปนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัว แสดงหนังสือบอกจำนวนนะคะ ของหน้านี้ ตัวนี้จะไม่มีตัวเส้นประให้หนูเขียนตาม ฉะนั้นหนูต้องเขียนให้ถูกนะคะลูก อย่างเช่นม้าลายมีกี่ตัว นับ 1 2 3 4 5 6 ม้าลายมี 6 ตัวก็ 6 เลข 6 ที่เป็นตัวเลขเนาะ 6 เลขอาราบิก 6 เลข ไทยและ 6 ตัวหนังสือ หอโอกอ 6 โอเค อันนี้ทำเองนะคะ ต่อไปเป็นการตรวจสอบความเข้าใจแล้วนะคะ มีปูกี่ตัว มีปู6ตัว หนูก็เขียนลงไปเลย โอเค อันนี้หนูทำได้อยู่แล้ว ต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 1.7 การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือ แสดงจำนวน 8 และ 9 เขาบอกว่ามีเก้งเผือก 8 ตัว มีเก้งเผือก 8 ตัว อันนี้ 8 อาราบิก 8 เลขไทยและตัวหนังสือ ป แอ ด 8 นั่นเอง ส่วนด้านล่างนะคะ เลข 8 หนูทำเองนะคะ ม้วนเลข 8 ให้ถูกด้วยนะคะ ม้วนจากทางไหนไปทางไหนเนาะ หนูต้องม้วนจากฝั่ง ซ้ายไปขวานะคะ นี่แบบนี้เลย ตามเส้นปะเลย โอเคเนาะ ต่อไป ต่อไปมีอะไรนี่ มีค่างแว่นนะคะ ชื่อของมันคือค่างแว่น ค่างแว่นกี่ตัว 9 ตัวนะคะ มี 9 อาราบิก 9 ไทย และ 9 ตัวหนังสือ กเอาเกา เอ อา เอา กเอาเกาไม่โท 9 โอเค ด้านล่างหนูก็ ใช้นิ้วลากตามลูกศรแล้วก็ใช้ดินสอเขียนได้เลย ต่อไปเขาบอกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน กระปุกน้ำกับหมวกแคปนะคะ อันนี้ทำเอง ต่อไปตรวจสอบความเข้าใจ มี วงกลมอยู่กี่วง อันแรกมี 5 ไทยและ 5 ตัวหนังสือหออาหารไม่โท 5 โอเคนะคะ ทำเอง ทำเอง ต่อไป 1.8 คุณครูไปเร็วหน่อยนะคะ หนูค่อยรอกลับมาทำนะคะ อันนี้หนูเข้าใจแล้วแหละ คุณครูก็จะได้รีบจบบทนี้เนาะ 1.8 การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน 10 นั่นเอง เห็นไหมคะ เจ้าของคอกม้านะคะกำลังไล่ฝูงม้าเข้าคอกเนาะ มีทั้งหมดกี่ตัว มีม้าในคอก10ตัวนะคะเลข10ก็จะเป็นเลข1กับ0เนาะรวมกันเป็น10 10อาราบิก10ไทย10ตัวหนังสือสออีบอ10นั่นเอง อย่าลืมใช้นิ้ววาดตามนะจ๊ะ เปิดเข้ามาด้านในเขาบอกว่าโยงเส้นรูปอาหารสัตว์ที่มีจำนวน10ใส่ตะกร้า อะไรบ้างที่มีอยู่10มีอะไรเอ่ยมีหนึ่ง มีผัก มีแตงโม มีถั่วมีแตงกวา มีกล้วยและมีแครอท ผักชนิดใด มีจำนวนเต็ม10ให้หนูใช้ดินสอโยงลงมาในตะกร้าเหมือนที่ครูทำโอเคนะคะ ด้านล่าง เขาบอกเขียนตัวเลขและตัวหนังสือ แดงจำนวน10เขียนลงไปในใบไม้เลยอันแรกเขาบอกให้เขียนเลขฮินดูอาราบิก10อันที่2ตัวเลขไทยและตัวหนังสือสออีบอ10เนาะ ทีนี้หน้าต่อไป อันนี้หนูทำเองนะคะหนูทำได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเนาะ ระบายสีนก10ตัว ในนี้มีนกอยู่กี่ตัวเอ่ยไหนลองนับดูก่อนสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีนกอยู่ในนี้ทั้งหมด13ตัวแต่ ในหนังสือบอกให้หนูระบายกี่ตัว10ตัวนะคะระบายแค่10ตัวฉะนั้นอย่าระบายมาหมดนะให้หนูระบายแค่10ตัวโอเคนะคะ ต่อไป เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน10อันนี้ก็จะ คล้ายๆกับ ที่อยู่ในใบไม้เมื่อกี้เนาะ คล้ายๆกันเลยโอเคนะคะเขียนลงไปเลย ต่อไป ตรวจสอบความเข้าใจอันนี้เป็นหน้าสุดท้ายที่เราจะเรียนวันนี้นะคะส่วน 1.9 เราจะเรียนในวันพฤหัสหน้านะคะโอเค ดูจากภาพมีจำนวนอยู่เท่าไหร่ ให้หนูเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือลงไปแบบนี้เลยนะคะ เขียนลงมาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปคือเขียนงานนะคะเขียนงาน คำสั่งดูคำสั่งก่อนคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนคัดลายมือ0ถึง10เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ สมุดเล่มนี้นะคะที่ครูให้ไปกับผู้ปกครอง เล่มนี้ที่เขียนด้านบนว่า คณิตศาสตร์เนาะคอควายขึ้นก่อน โอเคไหมคะ เมื่อหนูได้สมุด เปิดสมุดขึ้นมา หน้ากระดาษของหนูก็จะเป็นแบบนี้ ทำหน้าต่อไปเลยนะคะ ทำหน้าถัดจากหน้าที่หนูทำแล้ว เขียนวันที่ลงไปก่อน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 เขียนลงไปเลย จากนั้นใช้ไม้บรรทัดดินสอขีดนะเราจะทำตารางก่อน เหมือนที่ครูพาทำนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดเลย ขีดตามครูเลยนี่ แล้วก็แบ่งช่องเป็น 3 ช่องแบบนี้นะคะ ช่องแรกหนูต้องเว้นใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะว่าหัวข้อมันใหญ่เนาะ หัวข้อเขาบอกว่าเลขฮินดูอาราบิก ช่องที่2เป็นเลขไทย ช่องที่3เป็นตัวหนังสือนะคะ เมื่อหนูได้แบบนี้แล้ว หนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ 0 อาราบิก 0 ไทย และ 0 ตัวหนังสือ มันจะคล้ายๆกันกับในหนังสือที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ฉะนั้นหนูสามารถดูจากตัวนั้นได้เลยนะคะ เวลาดูต้องจำด้วยนะคะ 1 ไทย 1 ตัวหนังสือ 2 อาราบิก 2 ไทย 2 ตัวหนังสือ 3 อาราบิก 3 ไทย 3 ตัวหนังสือ 4 อาราบิก 4 ไทย 4 ตัวหนังสือ 5 อาราบิก 5 ไทย 5 ตัวหนังสือ 6 อาราบิก 6 ไทย 6 ตัวหนังสือ 7 อาราบิก 7 ไทย 7 ตัวหนังสือ 8 อาราบิก 8 ไทย 8 ตัวหนังสือ 9 อาราบิก 9 ไทย 9 ตัวหนังสือ และ 10 อาราบิก 10 ไทย 10 ตัวหนังสือ เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะจ๊ะ โอเค เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยทุกวิชา ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้ว เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนของหนูนะคะ แต่ถ้าใครโอ้ยคุณครูหนูทำยังไม่เสร็จเลย หนูต้องทำให้เสร็จนะคะ เพราะวันจันทร์ผู้ปกครองต้องเอางานมาส่งคุณครู หรือหนูจะมากับผู้ปกครองก็ได้ มาดูให้คุณครูตรวจนะคะ มาตรวจเพื่อดูว่าหนูเข้าใจไหม ทำได้ไหมเนาะ คุณครูจะได้ปรับปรุงคลิปต่อไป โอเคไหมคะ ท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำงาน เจอกันใหม่วันจันทร์หน้า วันนี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะทุกคนสู้ๆ บ๊ายบาย